ครับ
เอออ่อนโยนอ่อนน้อมไปเนี่ยก้มหัวไป
ครับ
บ่เคยยางแบบว่าเบิดเบิดเบิดสาวน้อย
ครับ
ครับเก่งและสิ่งที่สำคัญเขาเห็นแต่อยู่ในภาพ
ครับ
เขาเห็นแต่อยู่ทั้งห้างเขาเห็นแต่อยู่ในโทรศัพท์น้องอุ๋งอิ๋ง
ครับ อ่า
เนี่ยตัวสำคัญเลย
ครับ เมื่อกี้ถ้าเว้าถึงอีหล่าอุ๋งอิ๋งเป็นจั่งใดครับพ่อ
ครับ คันมาบอกถึงอุ๋งอิ๋งเนี่ยเขาเคยเห็นตั้งแต่อยู่ใน
จอ
เวที
ครับ
เคยเห็นแต่อยู่ในโทรศัพท์
ครับ
เขากับเบิ่งมองภาพรวมๆมาเออโอเคนะ
ครับ
เขาเป็นคนแบบเออลักษณะอ่อนโยน
ครับ
เขาเป็นคนโอเคเป็นศิลปินแบบน่ารัก
ครับ
อยากให้มาเห็นตัวจริงครับพี่น้อง
ครับ
นางไม่ได้ยิงเลยนะนางแบบอ่อนน้อมถ่อมตนยิ่งกว่าอยู่หน้าเวที
ครับ ครับ
ยิ่งกว่าอยู่โทรศัพท์อันนี้บ่แม่นเว้าเด้เขาเป็นผู้ใหญ่เนาะ
บ่ได้ บ่ได้อวย
เขาเป็นพ่อแล้วเป็นพ่อคู่แล้ว
ครับครับ
เขามองเห็นศักยภาพคำว่าเป็นนักร้อง
ครับ
ถ้าดังแบบนี้นะบอกพี่น้องถ้าดังสมุงอิงเนี่ยเขาจะไม่มาแบบจังสันเนาะ
ครับ
บ่ได้มาแบบว่าเป็นแบบธรรมดาธรรมดาเหมือน
ครับอันนี้เราพื้นๆบ้านๆ
บ้านๆอ่ะ
ติด
เออธรรมดามันต้องเป็นเหมือนหงแบบเออเอียงปัดกับอะไรเด้เนาะต้องมีคนปัดต้องมีคนแบบเออแบบน่านะตามนักร้องทั่วไปว่า
ดิน อ๋อ ครับ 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 อันนี้คือจั่งหลานไปกับพ่อแม่พี่น้องทั่วไป ลูกหลานเด็กน้อยบ้านๆทั่วไปเราเล่นนำจั่งซี้แม่นบ่ครับ
เออ แมน
ครับ
กะคำมาสวัสดีคำมาทักทายพ่อตั้งแต่พ่อจะสิถามเขา
ครับ
แล้วกลับไปหาผู้อื่นนั่นก็ไปคือกัน
ครับ
โดยที่ไม่ได้มีใครบอกนางนะนางก็เดินไปและสิ่งที่อุ๋งอิ๋งไปไม่มีคนปฏิบัติพัดวีปกร
ครับ
ผู้ดูแลก็อยู่ห่างผู้ดูแลก็โอเคมาก
ครับ ครับ
ผู้ดูแลเราโอเค
อา
ขึ้นเครื่องน้ำกันหมดเลย
อ๋อ
ลงเครื่องน้ำกันหมดเลย
ขึ้นเครื่อง
ก็รู้แต่เขาเขาเขาเป็นผู้ใหญ่
อา
คอยคอยไม่ไม่ไม่ไปจู้จี้
ครับ อา แต่
ไม่จู้จี้ปล่อยศิลปินไปเลย
ครับ ศิลปินอีหล่าเราไปเอง
แล้วเขาก็อยู่อยู่ห่าง อ่า
ดูแล ไปเองเป็นตัวตนเจ้าของ
อ่าเป็นตัวตนเป็นตัวตนไปอยู่กับแฟนคลับกันเอง
ครับธรรมชาติ
หนูอยากทักทายใครหนูก็ทักทาย
ครับ
แต่น้องผู้จัดการเขาก็ดูแลเป็นยังไง
ครับ อา
ดูแลไปไงก็ถือว่า
ก็ สรุปว่าเพิ่นรู้จักความ
ศิลปินคนนี้นะหนูจักขั้วเม่งหนูอยากความ
ในสายตาพ่อว่า
อันใส่สายตาพ่อวีเร่
อา พ่อวีว่า
ชื่นชอบนางมาก
เลาคงสิค้างฟ้าอีกโดน
แน่นอน
อา
เพราะว่าคนนี้ใส่ดี
อา
เอิ้นว่าหูจักคุณคน
ครับ
คนคนนี้หูจักคุณคนเลย
ครับ โอ้ขนลุก
เนาะ บ่มีบ่มีอันความหน่อยความใหญ่บ่มีความนั่นความนี่ดังซ้ำนี่กับบ่มีความหน่อยความใหญ่กับพ่อ
ครับ
กับแม่
ครับ
พ่อกับแม่นี่คือไผ
ครับ
บอดกับซอ
ครับ
อบอดโจ
ครับ
อันนี้เขาบ่มีความสุขความเข้มความหน่อยความใหญ่
ครับ
บ่มีการสิหนีจากกันจากไปจากมา
ครับ
ก็ถือว่าคนคนนี้เขารู้จักคุณคน
ครับ
ดังแน่นอนดังไกลแน่นอนครับบ่ซ้ำนี่หรอก
ครับ ครับ
ครับ
เอา นี่คือ